สวัสดีครับ เจอกันกับผมกิตติคนคำนวณนะครับคลิปวิดีโอนี้มาพูดมาคุยกันถึงแนวทางประจำงวดวันที่ สิบหก สิงหาคมนะครับผมคลิปที่แล้วนี่คุยกันถึงเลขเบิ้ลเลขตองเลขหามเนาะก็ไม่มีเลขตองหรอกมีแต่เลขหามกับเลขเบิ้ลนะครับที่วงวงไว้กันเนี่ยนะครับ ก็คลิปวิดีโอนี้ก็จะมา พาทำสูตรจากสถิติหวยย้อนหลังนะครับหวยวันที่ สิบหก นี่แหละนะครับก็เอาข้อมูลเดิมแหละ สิบหก สิงหาคม สิบสอง ปีย้อนหลังนะครับตั้งแต่ปี ห้าสอง จนถึง ปี หกสาม นะครับผม ก็ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับออกตัวไว้ก่อนเลยออกตัวไว้ก่อนว่าไม่รู้นะครับว่าหวยออกตัวไหนแต่อย่างใด เป็นเพียงการนำเสนอข้อมูลตัวเลขที่ได้มาจากการวิเคราะห์ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลย้อนหลังเท่านั้นเอาไว้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผมเนาะ ก็ ดูแลชอบใจฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับท่านใดเป็นผู้ชมใหม่ ก็ฝากกดติดตาม YouTube Channel กิตติคนคำนวณด้วยนะครับส่วนบนเพจ Facebook กิตติคนคำนวณฝากกดถูกใจเพจด้วยนะครับผม นะ มาเริ่มกันเลยนะครับเนาะเกริ่นนำไปนาทีกว่าๆก็ต้องออกตัวไว้ก่อน <laughs> ที่อยู่ด้านหลังนี่แหละครับนะคือเลขคาดการณ์ในปีถัดไป ฟึบ ฟึบฟึบฟึบนะครับเลขคาดการณ์มาจากไหน สูตรนี้จดไว้เลยนะครับจดไว้เผื่อเอาไว้ใช้ในปีหน้านะครับ นะเผื่อไว้ใช้ในปีหน้า สูตรนี้ตั้งต้นด้วย หลักอ่าสองตัวล่างครับสองตัวล่างทั้งสองตัวเลยนะครับหลักสิบกับหลักหน่วยนะครับเนาะ เก้าครับ หกครับส่วนห้ากับสามมายังไงนะครับ เก้าบวกหกเท่ากับสิบห้านะครับ ตัดหลักสิบออกก็คือเลขหนึ่งเหลือไว้แต่หลักหน่วยก็คือเลขห้านะครับนี่ บวกกันนะครับเท่ากับสิบห้าเนาะลบกันเท่ากับสามนะครับเนาะ ก็คือตามนี้ ได้วิธีการไปแล้วเนาะ เก้า หก ห้า สามมายังไงนะครับ เป็นตัวเลขคาดการณ์ในปีถัดไป ปีห้าสองคาดการณ์ปีห้าสามนะครับมาดู ว่าในปีห้าสามนะครับ จะมีตัวไหนติดเด่นบ้างไหมนะครับผม ศูนย์ เก้า เจ็ดกับหก สี่ ก็ติดสองตัวครับ เก้าติดบน หกติดล่างนะครับเนาะ เพราะฉะนั้นผมจะไม่พูดถึงวิธีการแล้วเนาะบวกลบกันยังไงนะครับ เรามา วนกันที่เลขคาดการณ์เลยแล้วก็ตรวจสอบคำตอบไปพร้อมๆกันนะครับ หกศูนย์สี่สองเนาะ หกศูนย์สี่สอง มาดูผลในงวดปีถัดมานะครับ เก้าหกศูนย์ เข้าสองตัวบนนะครับ หกสอง เข้าสองตัวล่างด้วยนะครับ เป็นไงล่ะ นะ อย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ หลายๆท่านจะจะงงนะ ปีห้าสี่ครับ ตัวที่ได้ก็คือ หก สอง แปด สี่ นะครับ มาดูผล ในปีห้าห้านะครับ แปด เจ็ด เจ็ด แปด ติดบนครับ สอง แปด สอง แปด เข้าสองตัวล่างด้วยนะครับ ผมเขียนว่า ล่างแล้วกัน เข้าสองตัวล่างเนาะ นี่ ถัดมาครับปีห้าห้าครับ คาดการณ์ปีห้าหกนะครับ สอง แปด ศูนย์ หก นะครับนะ สองแปดศูนย์หก มาดูผลปีห้าหกนะครับ สามสองเจ็ด ติดบนครับ สองศูนย์ โอ้โห นะ ลืมไปอันนี้ติด อันนี้ติดสองตัวบนด้วยนะ นะครับ เข้าสองศูนย์นะครับ สองศูนย์ล่างนะ นะครับ สองนี่เด่นบนเด่นล่างเลย ต่อมาครับ อันนี้อธิบายนิดนึงเนาะ สองกับศูนย์มีเลขแค่สองตัวครับ บวกกันก็ได้สอง ลบกัน ก็ได้สองนะครับ <laughs> แค่นี้แหละนะ ก็คือมีเลขแค่สองตัวนะครับ คือ สองกับศูนย์ มาดูผลในปีห้าเจ็ดนะครับ แปด สอง แปด สี่ สอง นะครับ เด่นบน เก้า หนึ่ง นะ ไม่มีนะครับนะ มีสองตัวนะครับ ศูนย์กับสอง เด่นตัวหนึ่งก็โอเคอยู่นะ ต่อมาครับ เก้า หนึ่ง ศูนย์ แปด มาดูผลในปีห้าแปดนะครับ สาม หก สาม กับ สี่ ศูนย์ เด่นตัวเดียวครับ เด่นเลขศูนย์ตัวเดียว ถือว่าไม่โอเคสองปีแล้วนะนะครับ มีแค่เลขติดเด่นนะครับเนาะ N No นะ ไม่โอ ไม่โอ นะครับ สองงวดนี้ไม่โอแล้วนะครับ มาดูปีห้าแปดนะครับ สี่ ศูนย์ นะครับ เหมือนกันกับปีนี้เลย มาดูผลปีห้าเก้าครับ ศูนย์ ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์ โห แตกสามตัวบนเลยนะนะครับ แล้วก็สองตัวล่างด้วย สาม สาม นะครับ เข้าสองบนนะครับ สามบนด้วย <laughs> เขียนว่าสามบนก็ไม่ผิดเนาะนะเป็นเลขเบิ้ลหลักสิบกับหลักร้อยนะครับ ต่อมาครับ สาม สามนะครับนะมีเลขแค่ หกศูนย์นะครับบวกกันได้หกลบกันได้ศูนย์นะครับเพราะฉะนั้นก็มีเลขแค่ สามตัวสามหกศูนย์นะครับมาดูผลในปีหกศูนย์นะสี่สามหนึ่ง แล้วก็สามเจ็ด นะ ติดเด่นตัวหนึ่งครับจากเลขสามตัวสามหกศูนย์ สามบนสามล่างนะครับแต่ไม่เป็น แต่ไม่มีสามารถจับเป็นเลขสองตัวสามตัวได้นะครับ ต่อมาครับปีหกศูนย์เนาะเจ็ดอ่าไม่ใช่สามเจ็ด ศูนย์สี่ มาดูผลปีหกหนึ่งครับ หนึ่งหนึ่งเจ็ด หนึ่ง ศูนย์โอ้เด่นสองตัวครับเด่นเจ็ด กับศูนย์นะครับก็ถือว่าโอเคอยู่นะสี่ตัวเด่นสองตัว ถึงแม้ว่าจะไม่สามารถจับเป็นเลขสองตัวสามตัวได้แต่ก็โอเคนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้อยู่ อ่าถัดมาครับปีหกหนึ่งเนาะ หนึ่งศูนย์นะครับก็จะคล้ายๆกันกับ สองปีนี้นะครับนะ มีเลขแค่สองตัว มาดูผลนะครับ สี่เจ็ดหกกับแปดเก้า อันนี้ no no อย่างมาก นะครับ very no นะ <laughs> ไม่เข้าเลยไม่มาสักตัวหนึ่งนะครับ เป็นปีแรกนะครับเป็นปีแรกเลย นะครับปีแรกเลย ปีหกสองนะครับทำนายปีหกสามนะครับ แปดเก้า เจ็ดหนึ่งมาดูผลปีหกสามครับ แปดหนึ่งหนึ่ง สองตัวบนครับ แตกสามตัวบนด้วยนะแล้วก็สองตัวบนด้วยนะครับ แล้วก็แปดแปด สองตัวล่างด้วยครับโอ้โห นะ โอเคมากนะโอเคเลยเขียนว่าโอเคเลยมาทั้งบนทั้งล่างนะครับ จะสังเกตนะครับ ถ้ามันจะเข้าด้วยวิธีการนี้เนี่ยมันจะมาติดต่อกันเนี่ย หนึ่งสองสาม นะครับสามปีติดต่อกันนะครับแล้วก็เว้น หนึ่งสอง แล้วก็มาหนึ่งโอ้ก็เว้นแต่ก็มีเลขติดเด่นอยู่นะนะครับ แล้วก็เริ่มมาจับเป็นสองตัวสามตัวได้ ในปีหกสองทำนายปีหกสามนี่แหละนะครับ ส่วนปีหกสามทำนายปีหกสี่ก็คือแปดกับแปดนั่นเอง คล้ายๆกับสามสามนะครับเนาะคล้ายๆกับสามสามเลย มันเป็นเลขเบิ้ลไง หกศูนย์ก็เลขสามเด่น บนเด่นล่างเลยนะครับเนี่ย ปีนี้ก็จะได้แปด แปดบวกกันได้สิบหกนะครับลบกันได้ศูนย์นะ ก็มีเลขแค่สามตัวแปดหกศูนย์ครับ ถ้ามันจะเป็นในรูปแบบเดียวกันก็คือเหมือนกันกับงวดนี้นะครับ มีโอกาสที่ แปดจะเด่นทั้งบนทั้งล่างนะครับเนาะ ศูนย์กับหกก็ไม่ต้องทิ้งนะครับนะศูนย์กับหกไม่ต้องทิ้ง เอาไว้ใช้งานร่วมเลยมีเลขแค่สามตัวเอง เลขสามตัวนี้นะครับ ผมขอฟันเลขแปดเลยแล้วกันนะครับ เด่นนะ ตามสูตรนี้นะตามสูตรนี้ นะครับ แล้วค่อยมาดูสรุปกันอีกทีหนึ่ง ส่วนเลขแปดหกศูนย์นี่ถ้าวินเป็นเลขชุดสองตัวก็ได้เก้าชุดเองนะครับนะ แปด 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 หก แปด ศูนย์ หก แปด หก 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 ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก ศูนย์ ศูนย์นะครับเก้าชุดถ้ามันจะแตกสองตัว นะครับบนล่าง ก็ไม่ใช่ปัญหานะ <laughs> วางบนล่างนี่ก็สิบแปดชุดเองไม่เยอะนะครับถ้าตามแค่สูตรนี้สูตรเดียว หรือท่านใดชอบเลข เลขเด่นนะครับเลขวิ่งก็ ผมการันตี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ มีโอกาสที่จะเด่นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือไม่มานะครับ มานับดูว่าตำแหน่งไหนเด่นที่สุด ก็คงไม่พ้นตำแหน่งที่หนึ่งอะเนาะตัวตั้งต้นนะครับ หนึ่งนี่นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะมีสี่ตำแหน่งเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองนะครับตำแหน่งที่หนึ่งนี่สิบสอง ขอเขียนไว้ก่อน สิบสองครั้งตำแหน่งที่สองนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตำแหน่งที่สองในห้าครั้ง ตำแหน่งที่สามนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตำแหน่งสุดท้ายตำแหน่งที่สี่นะครับหนึ่ง สอง สาม สามครั้งนะ มันน้อยหน่อยเพราะว่าบางงวดนะครับตำแหน่งที่สี่เนาะ เพราะบางงวดมันบวกได้แค่เนี้ยนะมีเลขแค่สองตัวนะครับ โอเค ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับเนาะ สูตรนี้ ผมฟันเลขแปดนะครับ แต่ถ้าใครจะเอาแนวทางเลขสองตัว บนล่างเนี่ย เก้าชุดบนล่างก็สิบแปดชุดนะครับมันกลับอยู่ในตัวอยู่แล้วอ่ะไม่ต้องกลับนะครับเนาะ เอาไปใช้งานก็ไม่เสียหายนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับเนาะมีสองอย่างคือ ถูกกับไม่ถูก <laughs> มีแค่นั้นนะครับเนาะ อาศัยดวงด้วยนิดนึงนะครับบางคนมีเลขอยู่ในมืออยู่แล้วยังไม่ถูกหวยเลยนะครับ เช่นผมเป็นตัวอย่างนี่แหละ <laughs> นะบ่อยครั้งที่ บ่อยครั้งอย่างงวดที่แล้วเนี่ยหกหนึ่งเนี่ย อยู่ในมือตัวเองแล้วยังเลขไม่เยอะนะหกหนึ่งเลขหก เลขหกตัวนะมีหกหนึ่งอยู่ในมืออยู่แล้วนะ แถมเลขหกเป็นเลขเด่นด้วยนะครับนะ ก็ไปใส่หกเจ็ดซะมันจะเป็นอย่างนั้นนะครับผมโอเค เจอกันในคลิปถัดไปครับก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับผม ตามเลยครับผมผมมั่นใจว่าเลขแปดต้องมาในงวดนี้เนาะ งวดที่แล้ว งวดที่แล้วไม่มีเลขแปดเนาะ มีในเลขคาดการณ์ครับแต่งวดที่แล้วเลขแปดไม่เด่นนะครับเนาะ ก็คาดว่างวดนี้น่าจะปังสวัสดีครับ